กลับมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับช่วงที่สองของรายการ Smart Money เรียนละสู่การเป็นนักธุรกิจค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการ Smart Money นะคะได้รับเกียรติจากทายาทศิลปินแห่งชาติสองรุ่นด้วยกันนะคะนั่นก็คือรุ่นคุณปู่นะคะทางด้านของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการนะคะและรุ่นของคุณพ่อค่ะท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะคะซึ่งถือว่าเป็นทายาทคนสุดท้องที่หันมาจับธุรกิจนะคะทางด้านอินเทอร์เน็ตทีวีในยุคแรกๆค่ะซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเสียงตอบรับของอินเทอร์เน็ตทีวีนั้นได้รับความนิยมอย่างมากนะคะแล้วก็มีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นเป็นลำดับค่ะดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าก้าวต่อไปของฟุกดุกทีวีนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนแล้วก็มองเทรนด์การแข่งขันของยุคดิจิทัลในปัจจุบันนี้รวมทั้งอนาคตไปในรูปแบบใดนะคะกับทางด้านของหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลนะคะหรือว่าคุณชายอดัมผู้ก่อตั้งฟุกดุกทีวีที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณชายอดัมนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็แบ่งปันนะข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะต้องยอมรับว่าฟุกดุกทีวีเนี่ยก่อตั้งขึ้นในยุคแรกๆที่มีอินเทอร์เน็ตทีวีเลยด้วยตอนนั้น
ครับผม ยินดีครับผม ครับ ครับผม ก็เป็นรุ่นแรกๆเลยครับ
ใช่ค่ะเราเห็นโอกาสอะไรจากธุรกิจตรงนี้คะ
คือผมคิดว่าโอกาสคงเป็นเป็นเริ่มจากการที่เราไม่มีโอกาสมากกว่า
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าทำไมถึงไม่มีโอกาสก็คือว่าเรามองถึงว่าในแง่ของการที่ทีวีหรือว่าสื่อในสื่อแขนงเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุทีวีภาพยนตร์เองเนี่ย
ค่ะ
มีมีตลาดที่ปิดนะครับผมคนที่ทำอยู่แล้วเนี่ยคือเหมือนกับตลาดอิ่มตัวนะครับผมจำนวนของของรายการหรือจำนวนของบุคลากรที่เข้าไปทำในตรงนี้เนี่ยไม่สามารถขยายตัวได้มากกว่าเดิมนะฮะในในแง่ของเนื้อหาใหม่ๆที่แปลกใหม่มากขึ้นวิธีการนำเสนอแบบใหม่
ค่ะ
แล้วก็มีข้อจำกัดมากนะครับผมตรงตรงนี้ทั้งเขาเรียกว่า space and time คือหนึ่งคือระยะเวลา
ค่ะ
นะครับผมเราโดนจำกัดภาพยนตร์จำกัดเวลาไม่เกินสองชั่วโมงไม่เกินสามชั่วโมงใช่ไหมครับผมส่วนทีวีเองก็โดนจำกัดในแง่ของเบรกในแง่ของเวลาที่เวลาฉายที่จำกัดเหมือนรายการนี้ก็มีเวลาจำกัดถูกไหมฮะ
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเรานี่คือเรื่องของ time ต่อมาคือ space space คือเราไม่สามารถที่จะเข้าถึง demographic ทั้งหมดได้พร้อมกัน นะครับผมไม่สามารถเข้าถึงได้ที่อื่นๆเราต้องอยู่หน้าทีวีเท่านั้นต้องเข้าไปในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับเรามองว่าทำอย่างไรเราถึงที่จะ
อืม
แตกออกไปจากกรอบเดิมๆได้และนั่นคือที่มาของฟุกดุกทีวีครับก็คือการที่เราไม่มีโอกาสนั่นเองครับ
ค่ะ ฟุกดุกทำไมต้องเป็นฟุกดุกด้วยคะ
ทำไมต้องเป็นฟุกดุกล่ะครับโอมเรื่องนี้เรื่องยาวเล็กน้อยนะครับผมก็อาจจะเป็นที่ว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกครับมันเป็นชื่อที่ออกจะเป็นขบฏนะครับผมเราต้องการที่จะขบฏตัวเอง
อือฮึ
ออกจากกรอบเดิมๆใช่ครับผมว่ากรอบเดิมๆที่ที่เรียกว่ากรอบแบบดั้งเดิมที่ว่าเราสามารถที่จะเบรกได้ทุกอย่างนะครับผมเราสามารถนำเสนอได้ทุกอย่างที่เราต้องการนำเสนอ
กรอบเดิมๆ ค่ะ
นะครับว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีซึ่งส่วนใหญ่เราก็นำเสนอเรื่องดีนะครับ ตรงนี้เราก็เลยตั้งชื่อแบบนี้นะฮะให้มันดูเหมือนกับว่าเราก็พร้อมที่จะ คือคำว่า Fukduk เองมันมีที่มาเป็นคำหยาบนั่นแหละฮะแต่ว่ามันแปลตรงๆ
ค่ะ
เหมือนคำว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องภายใน เราจะรู้ว่ามันแปลว่าเราเป็นคนชนกับปัญหานะครับแล้วชนกับ
อืม
break ทุกอย่าง break barriers นะฮะอยู่ในพื้นที่สีเทา
ค่ะ
ตลอดนะครับผมเพราะตัวบริษัทเราเป็น new media company เราไม่ได้เรียกว่าตัวเองว่าเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีเพียงอย่างเดียว
อือฮึ ค่ะ
แต่เรียกเป็น new media company เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่สีเทาของสื่อใหม่ๆครับผม
อืม ต้องยอมรับว่าณวันนี้ Fukduk ทำธุรกิจมาต่อเนื่องกันหลายปีแล้วเหมือนกันกี่ปีได้แล้วคะ
ตอนนี้จะเข้าปีที่ห้าแล้วครับผม
อือฮึเป็นยุคแรกเลยที่เราเข้ามา แต่ว่าณวันนี้ไม่เหมือนกับ ห้า ปีก่อนแน่นอน
ไม่เหมือนครับ
การแข่งขันรุนแรงมากขึ้น
จะเรียกว่าความรุนแรงก็คงไม่ใช่ ผมคิดว่าหนึ่งนะครับผมว่าตลาดมันเปิดกว้างขึ้นนะครับผมจำนวนคนที่เข้ามาเนี่ยมีเยอะขึ้นรุ่นสมัยที่ผมเริ่มเข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นคนผู้ใช้บรอดแบนด์ในจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั้งประเทศยังมีแค่
ค่ะ อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เพิ่มกว่าเป็นเป็น three fold four fold คือแบบว่าอาจจะขึ้นมาถึงเกือบจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หรืออาจจะเพิ่มมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ค่ะ อือฮึ
นะครับการเข้ามาของของ mobile mobile content นะครับผมอย่างเช่นอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ สมาร์ทโฟน
ใช่สมาร์ทโฟนครับผมใช่ในในยุคก่อนเป็น
เข้าถึงง่ายขึ้น
feature phone การเข้าถึง
อื ม
รายการทีวีบนมือถือนี่เป็นเรื่องยากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ทุกๆคนสามารถที่จะดู
ค่ะ
YouTube ได้ สามารถที่จะรับชมสิ่งที่น่าสนใจต่างๆ ได้ผ่านทางมือถือที่ไหนก็ได้ก็ตามแต่ครบทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วทั้งประเทศไทยแล้ว
อือฮึ ค่ะ
นะครับผมนอกจากนี้ก็ยังในแง่ของเรื่องความเร็วในแง่ของการยอมรับนะครับผมปัจจุบันนี้แม้กระทั่งสื่อเก่าเองก็ใช้สื่อประเภทนี้ในการที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือ spin off project ของตัวเองออกมา
ค่ะ
ก็มีอยู่เช่นกัน
เสน่ห์คืออะไรคะ ต้นทุนที่ต่ำกว่า แล้วก็ความเร็วของกระแส viral marketing ด้วยหรือเปล่า
ผม คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องของในในแง่ของกระแสนะครับผมผมคิดว่าจะเป็นในแง่ของการที่มันเข้าถึงได้ง่ายนะครับผมเข้าถึงได้ง่ายแล้วสื่ออย่างนี้เนี่ยผมใช้คำว่าอยู่อยู่ยงคงกระพัน
อือฮึ ค่ะ
นะฮะคำว่าอยู่ยงคงกระพันหมายถึงอย่างไรนะครับคือว่าเมื่อเราผลิตรายการตอนนี้ปุ๊บรายการเหล่านี้จะไม่ต้องการการ rerun เพราะมัน rerun ด้วยตัวเองนะครับคนสามารถเข้ามา
อืม
access เข้ามาดูได้เมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้
อย่างตอนนี้ผมมีรายการทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย กว่าเทป
ค่ะ
ห้าพันสี่ร้อย กว่าเทปเราไม่สามารถที่จะทำให้มันฉายได้พร้อมกัน แต่ถ้าอยู่บนสื่อพื้นที่ที่เป็นอินเทอร์เน็ตหรือเรียกว่า cloud เนี่ยนะครับผมคือกลุ่มเมฆที่เรามองไม่เห็นมันจะอยู่บนนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้
ค่ะ อือฮึ แล้วก็ยังอยู่ครบ
แล้วก็อยู่ครบตลอดเวลา
ห้าพันสี่ร้อยเทป
ตลอดเวลาที่สามารถอาจจะปัจจุบันนี้อาจจะมีคนดูเทปแรกของรายการที่ผมผลิตเมื่อ
อืม
ห้า ปีที่แล้วอยู่ก็ได้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นกรอบความคิดในการทำตรงนี้จะออกจะแตกต่างจากจากรายการทีวีที่พยายามจะอัปเดตสิ่งที่ใหม่ที่สุด
ค่ะ
ระหว่างที่คนทำด้านอินเทอร์เน็ตทีวีจะคิดถึงการทำสิ่งใดที่มีเนื้อหาที่สามารถใช้งานได้ตลอดกาล
อืมค่ะ
มากกว่าอันนี้คือเป็นเสน่ห์ครับนี่คือเป็นข้อดีนะครับผมของของตัวอินเทอร์เน็ตทีวีครับ
อะไรทำให้ Fukduk ยังคงได้รับความนิยมจนทุกวันนี้แม้ว่าจะมีผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาในตลาดมากขึ้นคะ
ผม ผมคิดว่าเป็นเรื่องของของเนื้อหาครับผมหนึ่งเลยคือเราเราทำเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาที่สามารถใช้งานได้จริง
อือฮึ
ไม่ใช่เนื้อหาหวือหวาเราไม่ได้เป็น entertainer คือการ entertain อย่างเดียวแต่เราเป็น edutainment คือเรามีเนื้อหาที่ที่มีประโยชน์นะครับผมประโยชน์เหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาครั้งแรกที่เราเอานำรายการออกมาปุ๊บรายการได้ออกอากาศครั้งแรกวันแรกเนี่ยคนอาจจะไม่ได้เข้ามาดูเป็นเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้พยายามจับกระแสการเมืองไม่ได้พยายามจับทุกสิ่งที่ดูหวือหวาจับเอ่อ
ค่ะ อืม
gossip หรืออะไรพวกนี้นะครับผมแต่สิ่งที่เราจับเนี่ยเรามาดูว่าเอ้ยสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอย่างไรเราดูว่าอาหารนี่ทำอย่างไรเราดูว่าเอ้ยนักมวยคนนี้วิธีการซ้อมก็เป็นอย่างไรเขาถึงเขาถึงเป็นแชมป์ได้เราทำอะไรแบบนี้ครับเวลาการคิดอย่างนี้คือการคิดที่มันสามารถที่จะอยู่ได้ต่อเนื่องเราไม่ได้มองถึงการที่จะกราฟจะวิ่งปุ๊บแล้วก็ตกค่อยๆตกแต่เราวิ่งถึงกราฟที่ยังคงเส้นคงวาไปได้เรื่อยๆเมื่อมีรายการมากขึ้นจำนวนยอดผู้ชมก็จะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ มากขึ้นเรื่อยๆอือฮึแล้วก็ยังย้อนกลับมาดูรายการเดิมๆได้ด้วยไม่ได้หายไปในตลาดแต่อย่างใด
มากขึ้นเรื่อยๆครับผม ใช่ครับ ยังสามารถย้อนกลับ ครับแล้วมันยังเป็น reference ได้อีกนะครับคือในในที่ว่า
อืม
เมื่อคนเข้าไปดูหนหนึ่งปุ๊บบางครั้งเขาจะกลับมาดูใหม่เมื่อ สองสาม ปีถัดมาเมื่อเขาคิดถึงเนื้อหาเหล่านี้
อือฮึ
คิดถึงเหมือนสารานุกรมอะครับผมสารานุกรมเนี่ยเราจะเปิดได้เรื่อยๆเนื้อหาเดิมๆเรายังเปิดได้ใหม่อีกครั้งสองครั้งสามครั้งมันไม่มีเก่าครับผม
ค่ะ ไม่มีเก่าแน่นอน อืม New Media คือนิยามของ Fukduk นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้หยุดอยู่แค่อินเทอร์เน็ตทีวีเท่านั้น
ใช่ครับผม ครับ
ณขณะนี้สิ่งที่เรากำลังทำมีอะไรนอกเหนือจากนี้บ้างคะ
เอ่อคือความจริงแล้วผมเรียกว่า New Media เนี่ยคือเราบอกเราผมเคยบอกหลายครั้งนะครับในทุกๆรายการว่า New Media เป็นเหมือนการสร้างเนื้อหาที่เป็นน้ำ
ค่ะ
นะครับผมน้ำเนี่ยสามารถอยู่ได้ในทุกภาชนะ
อือฮึ
เราจะบอกเป็นแก้วเป็นกระมังเป็นโถเป็นไห
แปลงสภาพได้
น้ำจะสามารถปรับแปรสภาพได้เรื่อยๆครับผมเพียงแต่เราสามารถที่จะเป็น Creative House ที่สามารถคิดเนื้อหาเนื้อหาออกมา จากนั้นปุ๊บเราก็จะมองหาภาชนะต่างๆนะครับผมอย่างเช่นว่าเราเราก็โดดไปที่วิทยุบ้างไปทีวีเราพยายามที่จะเก็บทุกๆกราวอย่างตอนนี้ผมสร้างภาพยนตร์อยู่ภาพยนตร์โรงภาพยนตร์นะครับผมก็เข้าเข้าฉายปีหน้า
อืม ค่ะ อือฮึเรื่องอะไรคะ
เราเคยทำตอนนี้ชื่อชื่อเรียกว่าตำรวจปืนโหดครับผมนะฮะก็
ค่ะ เราติดตามได้
ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราพยายามสร้าง dot ต่างๆไว้นะครับผมแล้วก็พยายามที่จะมองว่าเราสามารถดิจิทัลสิ่งเหล่านี้ไปอยู่บนพื้นที่ดิจิทัลได้อย่างไรต่อไปภาพยนตร์ก็จะอยู่ในโลกดิจิทัล
อืม ค่ะ
หนังสือนิตยสารก็อยู่บนโลกดิจิทัลผมเองก็มี magazine ออนไลน์เป็นเรียกว่า
อืม
Fukduk Mag ใช่ไหมครับนอกจาก Fukduk ทีวี มีเนื้อหาที่เป็นบล็อกนะครับซึ่งเป็นข่าวสารออกจะเป็นอัปเดตกว่ามีภาพถ่ายใช่ไหมครับผมมีทุกๆแนวอย่างนี้เราเก็บทุก
อืม
ground รายการวิทยุก็มีใช่ไหมครับผม
ค่ะ
แต่ยังไม่มีเพลงนะฮะก็พอเก็บได้ทุก ground ปุ๊บ เราจะเริ่ม connect dot เหล่านี้เนื้อหาเหล่านี้จะเริ่มต่อจุดกันมากขึ้นอยู่บนโลกดิจิทัล
ค่ะ
นั่นคืออนาคตที่จะถึงนะครับคือถ้า
อีกนานไหมคะที่เรามองไว้
ในเมืองนอกเนี่ยมีเยอะแล้วนะครับผมมีเยอะแล้วในการสร้างเรียกสร้าง universe ขึ้นมาอย่างหนึ่งลองคิดถึงภาพยนตร์เรื่อง Matrix
อือฮึ
นะครับผม Andy and Larry Wachowski ตอนนี้เรื่องนี้ต้องเรียกว่า Lana ละ Lana Wachowski สองคนนี้สร้างโลก
ค่ะ
Matrix ขึ้นมาสร้างภาพยนตร์ขึ้นมาหนึ่งเรื่องแล้วทำเป็นไตรภาคนะครับผมจากนั้นปุ๊บก็ออกเป็นหนึ่ง
อือฮึ
spin off ออกมาเป็น novel เป็นหนังสือ
ค่ะ
ซึ่งสามารถขายได้ทั้งดิจิตอลทั้งแบบธรรมดาออกมาเป็น เรื่องสั้น Animatrix เป็นหนังสั้น
อืม
แอนิเมชันสั้น ที่เอาผู้กำกับทั่วโลกมากำกับ ออกมาบนออกฉายเป็น ดี วี ดี แพ็กเกจ
ค่ะ
ออกเป็นเรื่องบนอินเทอร์เน็ตนะครับผมเป็นเป็น
อืม
online story ก็มีออกเป็นเกม Enter the Matrix ทั้งออนไลน์เกมทั้งออฟไลน์เกมคอนโซลเกมแบบ
ค่ะ
มีหลายแบบมาก
เขาแตกแขนงได้
แต่แขนงออกไปแต่อยู่ในพื้นพื้นฐานเดียวกันคือโลกของ Matrix
ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตการสร้างสื่อสมัยใหม่ จะไม่ได้อยู่เพียงแค่สื่อหนึ่งถึงสองสื่อจะไม่ใช่ข่าวบวก
เลยจบแค่นั้น
เอส เอ็ม เอส ไม่ใช่ละ ต่อไปจะมีข่าวบวก เอส เอ็ม เอส บวกนิตยสารข่าว แล้วทุกเนื้อหาสามารถที่จะ
อืม
spin ในเนื้อหาเดียวกัน อย่างเช่นผมบอกว่าเราบอกเราพูดถึงสมมติขุนสาอ่ะผมมองผมผมมองว่าแง่ข่าวนะฮะ
ค่ะ
สมมติเราพูดถึงขุนสา นิตยสารสามารถทำสารคดีเกี่ยวกับ ขุนสา
อือฮึ
รายการทีวีทำเกี่ยวกับขุนสาข่าวอัปเดตเกี่ยวกับขุนสาทุกอย่างพร้อมกันหมดนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่แตกย่อยไปในแง่ของการนำเสนอที่แตกต่างบน
ค่ะ ที่ต่างกันไป
ground ที่แตกต่างกัน
อื
ดังนั้นเราก็จะได้เนื้อหาที่ครบถ้วนในทุกๆสื่อ
ม
แล้วก็สามารถที่เข้าถึงได้ นะครับบางสื่อสามารถเข้าถึงได้ระยะยาว อย่างข่าวอาจจะสั้น แต่พวกสารคดีที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องสกู๊ปอย่างนี้เราสามารถที่จะต่อเนื่องได้ยาวขึ้นเป็นต้นนะครับผมต่อไปเพลงนักร้องก็จะมีการโชว์ตัวนะฮะโชว์ตัวมีเพลงออกมา
ค่ะ อือฮึ
มีมิวสิกวิดีโอ มีหนังสั้น มีภาพยนตร์
ค่ะ อือฮึ
มีรายการทีวี ทุกอย่างจะ spin ออกมาหมด ครบ มีหนังสืออัตชีวประวัติ มีทุกอย่างออกมาหมดเลยฮะ
เห็นการแตกลายอย่างชัดเจน
คือการ ใช่เป็นการแตกลายอย่างชัดเจน และทุกหมดนี้อยู่บนดิจิทัล สามารถที่จะอยู่ยงคงกระพันได้อีกประมาณเป็นเป็นสิบถึงเป็นร้อยปีโดยที่โดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียค่าจัดเก็บมากมายขนาดนั้นอีกต่อไป
ค่ะ อืม คุณชายดำบอกว่าต่างประเทศมีแล้วแล้วก็มีมาสักระยะหนึ่งแล้วด้วย
ครับ ครับผม
ข้อจำกัดที่บ้านเรายังไม่เห็นถึงจุดนั้นคืออะไรคะ
ประชากรครับผมใน demographic ของเมืองไทยตอนนี้ยังห่างกันนะครับ คนกลุ่มที่ใช้หนังสือพิมพ์กับกลุ่มที่ใช้วิทยุกลุ่มที่ใช้วิทยุ
อืม
กลุ่มที่ที่เข้าโรงภาพยนตร์ กลุ่มที่เข้าโรงภาพยนตร์กับกลุ่มที่ที่ที่ใช้ออนไลน์ดิจิตอลหรือใช้สมาร์ทโฟน
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ยังไม่ต่อกันดีครับ ยังไม่เชื่อมประสานกันดี
ยังสเปซสปะอยู่อืม
ยังสเปะสปะอยู่ Payment Gateway ในเมืองไทยที่การการจ่ายเงินออนไลน์เพิ่งเข้ามา การทำธุรกรรมออนไลน์เพิ่งเข้ามา
ค่ะ
มีบทบาทเมื่อประมาณไม่ถึงไม่ถึง สิบห้า เดือนนี้เองนะครับผมที่แต่ละธนาคารเริ่มงัดเอา เอากลยุทธ์ในการการสร้าง การทำธุรกรรมออนไลน์ออกมา
ค่ะ
มาขายมันเป็นจุดขายนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ การความเชื่อน่าเชื่อถือนะครับผมของของโลกออนไลน์ยังยังไม่ได้รับเครดิตจากผู้ใหญ่เท่าเท่าไหร่นัก
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มที่ปี สี่สิบถึงห้าสิบ up ยังยังถือว่า ออนไลน์หรือนะครับผมใช่ยังไม่มั่นใจครับผมดังนั้นของพวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหน่อยในการที่จะเชื่อมเหมือนกับสมัยก่อนมือถือ
ยังไม่มั่นใจ ค่ะ
ก่อนที่จะเข้ามาแทนโทรศัพท์บ้านได้อาจจะใช้เวลาประมาณสักช่วงช่วงสิบปีได้
อืม
ผมมองตอนนี้ก็น่าจะสักห้าปีครับไม่เกินกว่านั้นน่าจะน่าจะเป็น norm ของคนไทยแล้วครับ
ค่ะแล้วสิ่งที่เราต้องการทำเพื่อ support ประเด็นดังกล่าวกับการเชื่อมโยงหลายมิติเข้าด้วยกันนี้ในนามของ Fukduk เองเราเตรียม
ครับ
plan ไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เราเก็บ ground ทุก ground แล้วเราสร้างสื่อเรารู้จักโน้ตฮาวในการทำสื่อทำทีวีทำรายการวิทยุทำ magazine ทำออนไลน์
ทำหนังด้วย
ครับทำหนังด้วยเรามี Creative Powerhouse ที่สามารถที่จะคิดตัวงานออกมาที่จะเชื่อมโยงได้หมด
อืมฮึ
เรามีกลุ่มตลาดที่พร้อมที่จะเปิดกว้างที่จะไป ตามเราไปสื่อต่างๆ แล้วเริ่ม connect dot เพียงแค่ถึงเวลาปุ๊บ
ค่ะ
มันจะมีทุกอย่างมา support ให้เอง อย่างเช่นตัวทีวีต่อไปก็จะเป็น smart ที วี
ค่ะ
ตัวเกมต่อไปจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เครื่องเกมต่อไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
อืม
โทรศัพท์มือถือตอนนี้สามารถที่จะดูวิดีโอได้แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้รถยนต์ก็ยังสามารถที่ดูทีวีได้ด้วยซ้ำใช่ไหมครับผมมี satellite ที วี ทุกอย่างมันแล้วก็ทุกอย่างใน cost ทั้งหมดนี้จะเริ่มถูกลงเรื่อยๆ
อือฮึ
นะครับการเก็บข้อมูลออนไลน์สมัยก่อนอาจจะต้องเสียเป็นหมื่นต่อเดือน ต่อไปจะอยู่ในหลักพัน แล้วเร็วๆนี้อาจจะถึงหลักหลักร้อยก็ได้นะครับผม
อืม ค่ะ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะค่อยๆ ลงล็อกเรื่อยๆครับแล้ว
อืมเรากำลังก่อสร้างก่อร่างสร้างตัวอยู่อืม
ใช่ใช่ครับ ซึ่งทุกๆ คนในตลาดเองก็เห็นภาพตรงนี้แล้วก็แล้วก็มันเป็น cost cost effective มากนะครับผมคนก็จะเริ่มเข้ามากันมากขึ้น
ค่ะ
คนเข้ามากันมากขึ้น ก็จะเก็บตลาดของตัวเองตัวเอง แต่ละ
อื
ส่วนแต่ละส่วนมาทำให้เกิดการยอมรับในวงกว้างยิ่งขึ้น
ม ค่ะ
แล้วพอถึงจุดนั้นปุ๊บมันจะถึงจุดหนึ่งที่กลายเป็นมาตรฐานแล้ว
อือฮึ
ครับผม
ในแง่ของ concept นะคะในแง่ของหลักการเนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนมากนะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าน่าจะได้เห็นในเร็ววันอย่างที่คุณชายดำบอกไว้จริงๆนะคะแต่ถ้ามองในมุมของ
ครับ ครับ ครับผม
business ในการทำธุรกิจเองล่ะคะเรื่องของรายได้หรือว่า
ครับ
margin ที่ได้จากธุรกิจเหล่านี้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนคะ
เอ่อมันอาจจะไม่ใช่เงินที่เขาเรียกว่าเงินหวือหวานะครับผมที่ว่าจะขึ้นแล้วก็ลงเราไม่ได้ขายสินค้าหนึ่งชิ้น
ค่ะ
แล้วก็รับกำไรที่เป็นอย่างนี้ แต่เป็นการมองในแง่ของการลงทุนระยะที่ต้องหวังผลประมาณ สองถึงสาม ปี
อืม
นะครับผมการผลิตรายการต้องมีจำนวนระดับหนึ่งก่อน ที่เราสามารถที่จะมองเห็นตัวเลขครบนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่มองไม่ค่อยเห็นช่องทางการหารายได้นอกจากการขายโฆษณา
ค่ะ
ซึ่งมีข้อจำกัดพอสมควร
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าในในเร็วนี้Fukduk เพิ่งค้นพบเมื่อเมื่อปี สอง ปีนี้เองว่าเราสามารถที่จะ
คืออะไรคะ
หารายได้จากทาง digital rights
อือฮึ
นะครับผม digital rights แปลว่าอะไรนะฮะคือ คือผมเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญาเหมือน intellectual intellectual properties นะฮะทรัพย์สินทางปัญญานี่คือทุกๆ
ค่ะ
สิ่งที่เราสามารถนำลงไปในเน็ตเนี่ยถึงแม้จะเป็นการแจกฟรีแต่มีทรัพย์สินทางปัญญาที่เราเป็นเจ้าของอยู่
อือฮึ ค่ะ
นะครับผมผู้คนสามารถเอาไปแชร์เอาไปอะไรได้ฟรีไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะหารายได้จากเราพื้นที่สื่ออื่น
อือฮึ อืม
ๆ ที่ต้องการเนื้อหา เมื่อเราสามารถผลิตเนื้อหาได้ และมีความต้องการอยู่นะครับ พอมีคนต้องการที่จะหารายได้จากสื่อของเรา โดยการหัก
ทำเป็นเชิงพาณิชย์
ใช่ครับเราใช้ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ เราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ ก็ไปต่อรองเพื่อที่จะเก็บค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้หมด
อืมนี่ก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง
นะครับผม เป็นรายได้ส่วนส่วนหลักเลยครับในช่วงหลังๆนี้กลายเป็นส่วนหลักจากการนอกจากการขายโฆษณาเพราะการขายโฆษณาเนี่ยหนึ่งคือต้องไปตามอายุของแคมเปญต้องไปตาม demographic
ค่ะ อือหือ
แต่การทำ digital right พวกนี้เนี่ย มันจะเขาเป็นคนไปทำ demographic เองเขาจะไปสื่อต่างๆที่ติดต่อเข้ามานะพื้นที่เว็บไซต์ต่างๆเอยหรือว่าจะเป็น mobile portal ต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆที่ที่นำรายการของเราไปใช้
อืม
นะครับผมเพื่อที่จะขายโฆษณาทับอีกทีเนี่ยเขามี demographic ชัดเจนเขามาเลือกเราเพราะเขารู้แล้วว่าเขาสามารถที่จะนำตรงนี้ไปขายได้ แล้วก็สร้างยอดได้
ค่ะ อือหือ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะมีรายได้ต่อเนื่องเป็น income ต่อเนื่องครับผม อาจจะเป็นแบบว่าเป็นเหมาเหมาบ้างหรือเป็นต่อรายการบ้างต่อเทปบ้างต่อตรงนี้แล้วแต่ตกลงนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นแต่ละสื่อแล้วก็จะหย่อนไว้ในทุกๆที่
ค่ะ ก็แล้วแต่ตกลง อืม ค่ะ
นะครับพอหย่อนไว้ในทุกๆที่ปุ๊บมันก็จะทำรายได้เป็นเป็นตึ๊กตึ๊กเป็นจุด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 มาเรื่อยๆครับผมในส่วนนี้
ค่ะซึ่งรวมกันก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ไม่น้อยเลยเหมือนกัน
ก็ไม่น้อยครับไม่น้อยครับผม
ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอาจจะละเลยไปนะคะซึ่ง Fukduk ก็มองตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
มองว่าสิ่งสำคัญที่อยากแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ ซึ่งต้องยอมรับว่าคุณชายอดัมเนี่ยถือว่ารู้รอบในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะแล้วก็พยายามมองก้าวข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ
ครับ
เพื่อไปเห็นโลกอนาคต แล้วก็หาโอกาสตรงนั้นให้ได้ก่อนคนอื่นด้วยนะคะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่อยากจะแชร์กับนักธุรกิจท่านอื่นๆ คืออะไรคะ
เอ่อผมคิดว่านะครับผมสิ่งสำคัญเลยคือการหนึ่งนะครับคือผมต้องผมผมเองผมยึดหลักนี้มาโดยตลอดนะครับหนึ่งคือว่าเรามองว่าคนต้องการอะไรนะครับต่อจากนั้นปุ๊บเราสร้างสิ่งที่มันดีขึ้นได้หรือเปล่าพอสิ่งที่ดีขึ้นปุ๊บเราเปิดรับฟังนะฮะโซเชียลมีเดียหรือสื่ออย่างของผมมีข้อดีคือมีการตอบโต้อย่างสม่ำเสมอ
อืม เป็น two way
ใช่ครับผมเป็น
ค่ะ
two way communication นะครับผมความจริงไม่ได้ two way มันมีสี่แบบเลยด้วยซ้ำนะฮะ
อื ม
one to one คือหนึ่งต่อหนึ่งการสื่อสารกันสองคนผู้ชมหนึ่งคนกับผมหนึ่งคน
ค่ะ
all one to all คือการที่เราสื่อสารให้คนหมู่มากคือการผลิตเนื้อหารายการออกไป
อืม ค่ะ
all to one ทุกคนต้องการอะไร
บอกเรามา
ทุกคนบอกเรามานะครับสุดท้ายคือ
อืม
all to all เมื่อเราโยนประเด็นเข้าไปเกิดการถกสนทนาเราได้อะไรออกมาจากส่วนนั้น
อืม ค่ะ
นะไม่ใช่แค่เพียงแค่ one on one อย่างเดียวเหมือนกับแต่ก่อนนะเหมือนกับ call center service center ทั่วไปแต่เป็นการทำทั้งสี่อย่างนี้
ค่ะ อือฮึ
พอทำทั้งสี่อย่างนี้ปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าทิศทางของสิ่งที่เราควรทำให้ถูกต้องเป็นอย่างไรครับ
อือฮึนี่คือหัวใจสำคัญนะคะที่ทำให้มุมมองของการทำธุรกิจถูกต่อยอดออกไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะคะ
ครับผม
ต้องคอยจับตาดูสำหรับ Fukduk นะคะแล้วก็ New Media ที่เรากำลังจะได้เห็นในอนาคต จากทางด้านของคุณชายอดัมด้วยวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับทางด้านหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลนะคะผู้ก่อตั้ง
ครับผมยินดีครับ
Fukduk ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในหลากหลายมุมมองที่น่าสนใจ และแนวโน้มของธุรกิจในอนาคตขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราทิ้งท้ายกันด้วยหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจจากธนาคารธนชาตนะคะล่าสุดค่ะธนาคารธนชาตนะคะได้ออกผลิตภัณฑ์ค่ะที่ใช้ชื่อว่าเงินฝากประจำโตไวนะคะโดยเป็นการฝากระยะสั้นหกเดือนรับดอกเบี้ยสูงสุด สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการลงทุนระยะสั้นนะคะแต่ว่าได้ผลตอบแทนที่สูงทันใจไม่ต้องรอนานค่ะใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธนชาตทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร สิบเจ็ดเจ็ดสิบ ค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้นะคะส่วนใครอยากพูดคุยกันเพิ่มเติมช่องทางเดิมค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Smart Money Underscore Money Channel ค่ะส่วนตอนนี้เวลาหมดแล้วดิฉันและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ธุรกิจที่มุ่งเน้นการแข่งขันจะตายในที่สุด ธุรกิจที่ให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าจะเติบโต เอ็ดเวิร์ด เดอโบโน ผู้ริเริ่มแนวคิดเรื่องการคิดนอกกรอบ